สวัสดีจ้า พี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้ะ มาจ้ะ หลังจากที่ว่าพี่โยไปหาปลาแล้ว <laughs> แขวนเบ็ดแล้ว ได้นิดหน่อยนะจ๊ะ ก็ถือว่าได้นะจ๊ะนะ แต่ว่าก็พอกินข้าวกินน้ำอะไรเสร็จแล้ว พี่โยก็เลยออกมาหาหน่อโจดต่อนะจ๊ะ ลองเข้ามาเขาที่ว่าพี่โยเคยมาหาตอนที่ว่ามาหาเห็ดหาอะไรนั่นแหละจ้ะ ก็เลยลองมามุดมามุนดูนะจ๊ะ มาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้กับพี่โยด้วยจ้ะว่าได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ ไปจ้ะ ไปลุ้นกันนะจ๊ะนี่ โอ้จ้ะ หน่อกำลังงอกงามๆ เลยเด้อจ้ะ นู่นอีกจ้ะ อันนี้ก็นี่เด้อจ้ะ รอยเป็นงอก เป็นแหนงนะจ๊ะ พอมีอยู่เด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรง แต่ว่าเหมือนดินกับเขาแห้งๆ นะจ๊ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวลองหาดูไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ว้าว ยังงาม แหนงนี่ก็เอาได้เด้อจ้ะ ไปปอกนี่ก็ได้เนื้อเลยจ้ะ ได้พอไปต้มจิ้มเป็นกับข้าวยังดีนะจ๊ะนี่ จ้ะ โอ้ นี่พี่โยมาเจอเห็ดโจดเลยจ้ะนี่ เห็ดโจด เห็ดเผ็ดบ้านพี่โยเลยจ้ะนี่ มันจะคล้ายเห็ดกระด้างนะจ๊ะ ออกแข็งๆ หน่อย มันกำลังเป็นปากปิงเลยจ้ะ แสดงว่ารอยฝนตกใส่เห็ดเลยออกแล้วจ้ะนี่ หาเก็บรวมไปนะจ๊ะ เผื่อไปเจอหมู่ข้างหน้าอีก ดอกงามๆ ดีจ้ะนี่ โยเอาตะกร้ามาได้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวใส่ตะกร้าไป ค่อยไปตัด มีดก็เอามา เดี๋ยวค่อยไปตัดอีกทีนึงนะจ๊ะ ตัดตีตัดอะไร แต่ว่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เผื่อมีดอกอะไรเพิ่มนะจ๊ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวหาไปต่อเรื่อยๆ นะจ๊ะ โยก็ได้หน่อโจดอีก หน่อใหญ่จ้ะ หน่อนี่ งามๆ เลยจ้ะ สวยๆ งามๆ ได้เลยจ้ะ นี่ หน่อโจดช่วงนี้ก็เชิงหายากเลยเด้อจ้ะนี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกแต่ว่าดู วันนี้ก็เหมือนแห้งๆ นะจ๊ะ ไม่ค่อยมีรอยฝนอะไรนะจ๊ะ โยก็หาไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ไปจ้า หน่อใหญ่ๆ อวบๆ นะจ๊ะ นี่อีกหน่อหนึ่งจ้ะ โอ้ อันนี้รอยเน่านะจ๊ะ โอ้ พี่โยเห็นอยู่กอต้นอีกหน่อนึง โผล่มางามๆ เลยจ้ะ จ้ะ โยหาดูไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เห็นอีกหน่อหนึ่งเลยจ้ะ หน่อ สองหน่อเลยจ้ะ อีกหน่อ โอ้ ดอกกระเจียวเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะเก็บเอาไปต้มจิ้มจ้ะ เดี๋ยวจะไปลอกเอา แก่แล้วก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไปลอกเอาไอ้เหลืองๆ เอาแล้วก็ต้มจิ้มได้เลยจ้ะ ใส่ไปต้มกับเห็ดเลย ต้มจิ้มกับเห็ดเผ็ด เห็ดไอ้โจดนี่เลยนะจ๊ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวพี่โยก็จะหาหน่อโจดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ อันนี้ก็หน่องามๆ เลยจ้ะ อึ๊บ ข้างในอีก สามหน่อจ้า ข้างในอีก ตอนนี้รอยเขาหักไปแล้วจ้ะ หน่องามอ้วนดี ไปถอนเอาต้มได้เลยนะจ๊ะ ดอกกระเจียวสวยๆ เลยจ้ะ แต่มันก็เชิงจะนั่นนะจ๊ะ เอาดอกไปต้มเอา พี่โยเห็นข้างในนี่เด้อจ้ะ มือเข้าไปเอาก็จะ จ้ะ หน่อแดงๆ งามๆ เสียงหักด้วยจ้ะ ข้างในนู้นอีกจ้ะ พี่โยยื่นมือเข้าไปเอา แต่อันนี้เชิงขึ้นมาสูงเลยเด้อจ้ะ แต่หน่ออวบดี ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเลยนะจ๊ะ นี่จ้า อันนี้ก็เป็น <laughs> ผลงานที่พี่โยมาวันนี้นะจ๊ะ ได้นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะจ๊ะ เดินเข้ามาไกลอยู่จ้ะ ก็มันเป็นพื้นที่ที่ว่าพี่โยไม่ค่อยชิน ไม่ค่อยชำนาญได้นะจ๊ะ พอดีเป็นสถานที่ที่มันแบบว่าไม่คุ้นเคยนะจ๊ะ พี่โยเลยไม่กล้าเดินลึกเดินอะไรนะจ๊ะ แต่ก็มาหาใกล้ๆ ถนน พอได้ไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิอยู่จ้ะ พี่โยก็เลยมานั่งพักก่อนนะจ๊ะ พักกินน้ำกินอะไรแล้วก็จะเดินลงกลับไปหารถนะจ๊ะ เพราะว่าเดินขึ้นมาไกลคันเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยกินน้ำกินท่าก่อนนะจ๊ะ <laughs> จ้ะ พี่โยนั่งพักใต้ต้นไม้แล้วเด้อจ้ะ ขึ้นมาไกลคันจ้ะ นี่ก็เป็นแบบว่า มันไม่เหมือนว่าเมื่อคืนนี้รอยฝนตกในบ้านนะจ๊ะ แต่ว่าก็ในเขานี่เหมือนแห้งๆ นะจ๊ะ ดินไม่ค่อยมีนั่น เห็ดก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ มันไม่ค่อยว่าไม่มี มันไม่งอกจ้ะ มันจะงอกเป็นโซนอีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ๊ะ แต่พี่โยก็ไม่ไป ไม่เคยไปนะจ๊ะ ก็เลยไม่กล้า จ้ะ พอเดินมาเหนื่อยก็หานั่งพักกินน้ำกินท่าจักแป๊บ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินลงกลับไปหารถนะจ๊ะ ไปเดินเชิงเดินมาไกลแล้ว กลัวหลงทิศหลงทางนะจ๊ะ โยมาคนเดียวดา บางที FC อาจจะสงสัยว่าทำไมพี่โยช่วงนี้ มาหาอะไรก็ไม่ได้ หาปลาก็ไม่ได้นะจ๊ะ หาหน่อโจดก็ไม่ได้ เพราะว่าพี่โยไม่ใช่คนในพื้นที่นี่ จะไม่ชำนาญทางอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ พี่โยก็เลยอาจจะได้ดึงไม่ได้ดึง แต่ว่าพี่โยก็อยากมาหานั่นแหละจ้ะ แต่ว่าพี่โยก็ตอนมาหาก็อยากให้ FC เห็นนะจ๊ะว่าพี่โยในวันหนึ่งวันหนึ่ง โยมาหามาทำอะไรเดี๋ยวนะจ๊ะ เตรียมหิ้วตะกร้าเดินทาง <laughs> กลับไปหารถกันจ้ะ มาไกลหลายก็ไม่ดีนะจ๊ะ เพราะว่าเอ็งมาต่างถิ่น เดี๋ยวเกิดหลงทิศหลงทางขึ้นมาแล้ว เขาจะตามหาตัวยาก แล้วจะตกเป็นข่าวอีกอะ <laughs> เดี๋ยวจะตกเป็นข่าวว่า สาวสองหลงป่าที่เขาอังคารอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ เดี๋ยวต้องให้ยุ่งยากให้เขามา พากันมาตามหาอีกนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะเดินกลับจ้ะ พี่โยเดินมาไกลจ้ะ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ นี่แหละจ้ะว่าพี่โยมาไกลกันขนาดไหนนะจ๊ะ แต่ว่าหาได้ไม่ได้ ไม่ว่าหาอะไรนะจ๊ะ ได้ไม่ได้นะพี่โยก็ไม่ได้ซีเรียสหรือเครียดอะไรนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ เวลาหาได้มันก็ได้นะจ๊ะ เวลาไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆ นะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ <laughs> ไปแขวนเบ็ดก็ได้สามตัวนะจ๊ะ นี่มาหาหน่อโจดก็ได้นิดนึงนี่ แล้วก็ได้ดอกกระเจียวไว้ไปต้มจิ้มกับน้ำพริกไปจ้ะ ถึงจะได้ไม่ได้อะไรก็อยากให้ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่โย ให้พี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ ให้แม่ ให้น้องแนน น้องแก้มไปนะจ๊ะ ความชอบหานะจ๊ะ ได้ไม่ได้พี่โยก็อยากมาหา บางทีขับรถไปไกลๆ ตอนที่ช่วงไปหาเห็ดก็วังน้ำเขียวก็เขื่อนลำพะเพิงที่ว่าไม่ได้นั่นก็มีนะจ๊ะ ช่วงที่ไม่ได้ พี่โยก็ยังอยากไปขนาดเลยจ้ะ ความที่ว่าชอบหา แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะจ๊ะ เป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของพี่โยนี่แหละจ้ะ แต่ว่าช่วงที่ว่ามันมี <laughs> มันก็จะเป็นช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะจ๊ะ ที่ว่ามีเห็ดมีอะไรงอกดีๆ แต่ว่าพอเสาร์อาทิตย์ พอถึงเวลาที่พี่โยหยุดจะไปหานะจ๊ะ กลายเป็นว่าหมด <laughs> ไม่มีอะไร ไกลขนาดจะเดินนี่ เห็นไหมล่ะ โยเดินคุยมานี่ก็ไกลขนาดจะเหนื่อยเลย แต่ว่าก็เห็นรถแล้วจ้ะ ว่าชื่นใจหน่อยก็ต้องเห็นรถแล้วนี่แหละจ้ะ <laughs> ว่าซึ่งเดินไปไกลรถแล้วก็แบบว่า โอ้ จะกลับมาถูกทางไหมเนาะ อะไรนี่ จะมาคนเดียวได้ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูอะไรมากนะจ๊ะ ก็มาหาแต่หน่อโจด ก็จะลองมาดูเห็ด แต่ว่ามันไม่มีฝนแล้วก็เห็ดก็ไม่งอกจ้า เห็นรถเขามาจอดข้างทางน่ะ เขาก็มาจอดหาเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าก็ไม่มีใครได้ พี่โยก็ลองเดินๆ เข้าไปดู ไปพูดไปคุยกับเขาอยู่จ้ะ ถามอยู่ว่าได้ไหมอะไรอย่างงี้จ้ะ เขาบอกไม่ได้ เขาขับรถมาไกลเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าแต่พี่โยมาไกลนะ บางคนเขาก็มาจากนู้น เขตติดพี่โยนะจ๊ะ แถวหนองกี่ แถวหนองหงส์อะไรอย่างงี้ก็มาด้วยจ้ะ แต่พี่โยอยู่หนองบุญมากก็ยังมานะจ๊ะ จากความอยากความชอบหาของแต่ละคนนะจ๊ะ ก็ไม่เหมือนกัน พี่โยก็กลับมาถึงรถแล้วจ้ะ เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะ ก็อาจจะให้ FC ได้ดูแบบว่าสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากเลยจ้ะ เพราะว่ามันไม่ได้นะจ๊ะ ก็เลยเดี๋ยวจะกลับก่อนจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆ จะบ่ายแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่โยกลับไปหากินข้าวบ้านน้อง บ้านหมู่กันนะจ๊ะ เพราะว่าเขาก็ทำงานกันได้นะจ๊ะ ก็พี่โยไม่อยากรบกวนนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆ คนด้วยจ้า ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่โย แล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า